ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะขอตอบคำถามที่ถามเข้ามาบ่อยที่สุด แล้วก็เยอะที่สุดละกันนะคะคำถามที่ 1 สิวที่เกิดจากการแพ้น้ำรักษายังไง ควรจะเช็คเลยค่ะว่าน้ำที่เราล้างหน้าทุกวันเนี่ยสะอาดหรือเปล่า เพราะว่าน้ำเนี่ยมันมีทั้งค่าเป็นกรดและค่าเป็นด่างนะคะ ถ้าเราคิดว่าโอเคหน้าเราเนี่ยแพ้น้ำชัวร์ๆก็ควรที่จะซื้อน้ำนะคะ จากในเซเว่นคือไม่ต้องราคาแพงก็ได้ยี่ห้อเซเว่นก็ได้มาล้างหน้านะคะ มันจะช่วยได้มาก ข้อ 2 นะคะ เป็นสิวอักเสบทำยังไงให้หายไวๆล้างหน้าให้สะอาดนะคะ ล้างอย่างน้อยวันละ 2 ครั้ง หลังจากมันอักเสบขึ้นมาเนี่ยควรจะซื้อยาแต้มสิวค่ะ หรือว่าครีม รักษาให้มันยุบลงไปก่อน ให้มันแบบไม่อักเสบเพิ่มขึ้น แล้วก็ค่อยรักษาใน step ต่อไป step ต่อไปนะคะ มีคำถามเข้ามาเหมือนกัน ก็คือทำยังไงเป็นสิวแล้วมันเป็นรอยดำรอยแดง วิธีรักษานะคะก็คือว่ารอให้มันหายอักเสบ เราก็ใช้พวกครีมที่มันมี whitening เป็นส่วนผสมก็ทาทั้งหน้าเลยมันก็ช่วยด้วยเหมือนกันนะคะ มาถึงคำถามที่ 4 นะคะ ตอนนี้พี่ใช้ครีมบำรุงหน้าอะไรอยู่นะคะ พี่ใช้ครีม Matana นะคะ ทาปุ๊บก็คือเกลี่ยง่ายแห้งไวนะ คนที่เป็นสิวเนี่ยใช้ได้ค่ะ ผิวแพ้น้ำใช้ได้ สิวอักเสบใช้ได้ ผสม whitening ทำให้หน้าขาวใสลบรอยสิวรอยดำรอยแดงนะคะบำรุงล้ำลึกมาก หอม พูดเลยค่ะว่าแนะนำจริงๆค่ะ สั่งซื้อได้ที่ช่องทางข้างล่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Line แอดหรือว่าเพจทาง Facebook นะคะ ไม่ใช้ดีจริงไม่บอกต่อนะคะ